สวัสดีครับผม BankLT ครับ ตอนนี้ อยู่ ริมแม่น้ำตาปี นะครับ มี งานแข่งเรือยาว ในงานชักพระนะครับ ชักพระปี 58 ฝนตก ฝนตกครับวันนี้ เนี่ยฮะ ฝนตกคนต้องมาหลบดู แข่งเรือยาว ใต้เนี่ยครับ เนี่ยคนนั่งหลบฝนอยู่ข้างใน แล้วก็ประรำพิธีของประธานอะไรก็อยู่ฝั่งนู้นฮะ อันนี้ข้างใต้เวทีนี่คนหลบฝนอยู่ วันนี้พอดีเน็ตที่บ้านโดนตัดครับ <laughs> เลยออกมา เที่ยว ออกมาดู เขาแข่งเรือยาวกันครับ ก็วันนี้ เป็นวันที่ เรือพระ จะเข้ามานะฮะ เรือพระจากต่างอำเภอจะเข้ามา ที่ อำเภอเมือง แล้วก็จอดอยู่หน้าศาลากลาง แล้วก็จะมี การแห่กันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาดู เรือยาว ฝนตกทั้งวันเลยครับวันนี้ ฝนตกฝนตก ก็ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นการออกบูธร้านค้านะฮะ หรือว่าหน่วยงานต่างๆก็จะมาออกบูธ
60%
แล้วก็ ฝั่ง ริมแม่น้ำตรงนี้ก็
อยู่ทั้ง 60
มีแข่งเรือยาว
อยู่ทั้ง 60 เอาไปที่อื่นไม่
นะฮะ
ตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวไปดูคนพากย์กัน
รู้เขามีงานในการกันแล้วทะเลาะอยู่เนี่ย แล้วตกก็แปลกแล้วจะตกให้หมดทีเดียวก็ได้ปล่อยแยะแยะแยะมาเงี้ย ไม่เอา มาดูเรือก็ไม่อยากรับเท่าไหร่ เอายอดไปเร็วยอด แต่เพียงแดงรออยู่หลังนู่นเห็นไหมเล่าดำก็เล่านู่น ไปเร็ว ลู่เรียบร้อย คนปล่อยพร้อม
ตรงนู้นก็เป็นเวทีของคนพากย์นะฮะโต๊ะของนักพากย์เรือยาว
จะพร้อมได้ไงว่าปีพายยังเล่นน้ำอยู่เลยอ่ะ เขาบอกผิวพายเล่นน้ำบอกผิวพายร้อนถ้าขนาดนี้แกร้อนก็แปลว่าตอนเที่ยงนี่แกไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
อยู่ตรงนี้เอง
นะครับถ้าตอนนี้ร้อนผมว่าตอนเที่ยงนี่
อุณหภูมิเท่าไหร่นะ ดีนะโอ้25 องศาเซลเซียส
จ้ะ
สุราษฎร์กับหลังสวนอุณหภูมิเท่ากันครับ25เหมือนกันแปลว่าหลังสวนก็ตกนะตอนนี้ตรงไหน
อ๋อครับ
เมื่อคืนตกหนักครับตูมตูมตูมนี่กำลังนั่งนึกว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดผักตบไม่ใช่ผักตบเด็กบ้านผมไม่มีผักตบบ้านผมส่วนใหญ่จะมาเป็นกอไผ่และไม้สูงครับ
ครับเป็นกอ
นี่
กอไผ่และไม้สูง
ตรงนี้ก็เป็นคนพากย์นะที่เราเคยได้ยินกัน
60% อยู่สนามแข่งเรือหมดเลย
คนพากย์แบบพูดลืมหายใจ
พร้อมปล่อยพร้อมปล่อย
นะเดี๋ยว
คู่ชิงอันดับ3ครับ
ตอนเขาพากย์เดี๋ยวผมจะ
น้ำแรงเลยนะ
พามาให้ดูอีกทีนึง
เนี่ยครับน้ำแดงเรือชอบครับ
ใช่แต่มันปล่อยไม่ได้
จ้า
ครับมาดูใต้เวทีบ้างครับ
จ้าจ้าจ้าใกล้เวลาแล้ว แต่ให้เรือลำนั้นเขาเก็บผักตบชวาอะไรเรียบร้อย ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับคู่ชิงตำแหน่งที่ 3กับเจ้าแม่ประดูทองสายน้ำแดงสายน้ำแดงกับเทพหงทองเทพหงทองสายน้ำน้ำเงินตำแหน่งที่3จะเป็นของลำใดจะเป็นเจ้าแม่ประดูทองหรือว่าเป็นของเทพหงทองเอาละโวยเอาละวาช่วยจับตาดูให้ดีจับตาดูให้ดีเชียร์กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมเชียร์กันหน่อยเชียร์กันด้วยให้กำลังใจกับเจ้าแม่ประดูทองและก็เทพหงทองใครจะได้อันดับ3ใครจะได้อันดับ3นี่เป็นเที่ยวแรกเป็นเที่ยวที่1จะต้องมีเที่ยวที่2ด้วยแต่ว่าถ้าใครได้เที่ยวที่1ไปก่อนเที่ยวที่2อะไรอะไรมันต้องง่ายขึ้นมาอะไรอะไรมันต้องง่ายขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครง่ายยังไม่มีใครง่ายยังเป็นงานยากทั้งคู่ยังเป็นงานยากทั้งคู่เจ้าแม่ประดูทองเทพหงทองเทพหงทองเทพหงทองเปิดไปหายเปิดไปหายถึงมาเปิดไปหายมาเจ้าแม่ประดูทองจะว่าอย่างไร
ตรงนี้เป็นคนหลบฝนนะผู้ชมหลบฝน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรือมาแล้วครับ เรือมาแล้ว อยู่ไกลๆนู่นนะฮะ เดี๋ยวไปดูคนพากย์ใหม่ไปดูคนพากย์ ไปดูนี่ว่าเขาหายใจกันยังไง
เอาละครับเทพหงทองเปิดไปผายขึ้นมาเต็มที่เปิดไปผายขึ้นมาเต็มที่เปิดแบบน้ำพุกระจุยกระจายผลตลอดกับตลาดมาแล้วครับไม่ฝังเลยครับเรื่องนี้เพราะเป็นการชิงที่สามเจ้าแม่ประดูทองจากกองทัพเรือจากจังหวัดชลบุรีเปิดไปผายไปเที่ยวนี้น่าดูน่าชมน่าดูน่าชมครับจะผายกันสองเที่ยวหรือว่าหนึ่งเที่ยวเดียวก็รู้เพราะตอนนี้เป็นเที่ยวที่แรกเที่ยวแรกเจ้าแม่ประดูทองเปิดไปผายใส่มาเต็มที่อัดมาเต็มใบใส่มาเต็มที่เอาละเว้ยถูกจะพังเกียร์จะพังก็ช่างมันเทพหงทองเปิดไปผายเปิดไปผายจะหนีเอาไม่เอาหนีเอาไม่เอาเพราะตอนนี้เทพหงทองเทพหงทองหนีออกไปแล้วหนีออกไปแล้วเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองได้ที่ได้เบียดเอาละเว้ยถือเกียร์เดียวถือเกียร์เดียวเริ่มเปิดใบพายเริ่มเปิดใบพายแต่เปิดได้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 เดี๋ยวก็รู้ครับท่านผู้ชมว่าตอนนี้เทพหงทองเทพหงทองหนีออกไปแล้
มืออาชีพมาก ไปดูเรือไหมไปดูเรือมาแล้ว
เอาละครับมาดูไม่สนใจครับไอ้หนุ่มเกียร์เดียวเปิดไปผายแล้วหัวท้ายแต่ท้ายยังไม่ตกท้ายยังไม่ตกรักษาแนวไว้รักษาแนวไว้เอาแล้วเอาแล้วไม่แน่แล้วไม่แน่แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่มันเริ่มจะหลงทางกันหรือไม่
ว แล้วไหลพรวดเข้าเส้นชัย โอ้ครับระวังครับระวังเรือจม ขอบคุณครับเทพหงทอง กับเจ้าแม่ประดูทองครับ
แป๊บเดียว พายกันแป๊บเดียว พายกันเร็วมาก แป๊บเดียวเสร็จแล้ว
ครับตรงสีใน ครับกรรมการชักธงร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดูทองเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวนี้เจ้าแม่ประดูทองเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวนี้
ก็ งาน จะมีทุกปีครับปีละครั้งงานแข่งเรือยาวที่สุราษฎร์ที่แม่น้ำตาปีที่นี่ฮะ แต่วันนี้ ปีนี้ดูไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่เพราะฝนตก
เอาคู่ต่อไปครับ
เมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตก
กระทิงแดงเพชรนาวา พิจิตรนาวา คู่ชิงชนะเลิศเที่ยวแรกประเภท55ใบพาย กระทิงแดงเพชรนาวา
ฝนตกฝนตกวันนี้
ร่องน้ำแดง
งานก่อยเลย
พิจิตรนาวา ร่องน้ำน้ำเบิดครับ ท่านผู้ชม
แต่พรุ่งนี้ก็ยังมีอีกวันหนึ่งครับพรุ่งนี้จะเป็น วันแห่เรือพระ ก็มีเรือพนมพระทางน้ำนะฮะ ทางแม่น้ำตาปีตรงนี้แหละครับแล้วก็จะมีทางบกเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยครับคืนนี้ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับงาน แข่งเรือยาวครับ ที่สุราษฎร์ธานีงานชักพระ แล้วพบกันใหม่ครับ ใน channel เศรษฐวัฒน์อุดมกับ BankLT ครับท่องเที่ยวถ่ายภาพสวัสดีครับ